ประชาธิปัตย์ตบปากณัฐวุฒิปลุกเผาเมืองชดใช้หรือยัง นายราเมศ รัตนชเวงรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีที่นายณัฐวุฒิใสยเกื้อได้กล่าวถึงเหตุการณ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยพาดพิงนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และอดีตนายกรัฐมนตรีว่า หนึ่ง ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คดีที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมที่เกี่ยวข้องกับนายอภิสิทธิ์ได้ผ่านกระบวนการยุติธรรมทุกขั้นตอนและถึงที่สุดแล้วมีการพิสูจน์จนสิ้นกระแสความ สอง นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไม่ได้กระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหามีคำพิพากษาศาลฎีกามีคำวินิจฉัยของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติมีผลการพิจารณาของรายงานของคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อปรองดองแห่งชาติหรือคปทุกองค์กรมีเหตุผลในการรองรับชัดเจน สาม กระบวนการยุติธรรมศาลชี้ชัดว่าการชุมนุมเป็นการชุมนุมโดยไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญมีอาวุธมีกลุ่มชายชุดดำเข้ามาก่อความไม่สงบมีการยุยงจากแกนนำให้มีการเผาบ้านเผาเมืองจนศาลฎีกามีคำตัดสินให้แกนนำมีความผิดต้องชดใช้ค่าเสียหาย สี่ มีเจ้าหน้าที่กลั่นแกล้งตั้งข้อหานายอภิสิทธิ์ฐานฆ่าผู้อื่นเจ้าหน้าที่คนนั้นชื่อนายธาริตเพ็งดิตภูมิลำเนาปัจจุบันคือเรือนจำ ห้า มีคนใส่ร้ายนายอภิสิทธิ์ในทำนองเป็นฆาตกรสั่งฆ่าประชาชนระหว่างการชุมนุมของกลุ่มเสื้อแดงคดีนี้ศาลฎีกาตัดสินแล้วคนใส่ร้ายถูกจำคุกโดยไม่รอลงอาญาจำเลยที่ใส่ร้ายคือนายจตุพรพรหมพันธ์คดีผ่านมาหลายปีแล้ว หก แกนนำที่ปราศัยบนเวทียุยงให้ผู้ชุมนุมเผาอาคารบ้านเรือนในกรุงเทพมหานครศาลฎีกาได้ตัดสินให้แกนนำมีความผิดในทางแพ่งต้องชดใช้ค่าเสียหายนายณัฐวุฒิคือหนึ่งในจำเลยอยากถามว่าไปชดใช้ค่าเสียหายหรือยังนายณัฐวุฒิใสยเกื้อทราบข้อมูลต่างๆเหล่านี้ดีจะให้องค์กรไหนตรวจสอบอีกในเมื่อกระบวนการยุติธรรมได้ตรวจสอบแล้วยุติว่านายอภิสิทธิ์ไม่มีความผิดไม่ได้มีคำสั่งให้ฆ่าประชาชนไม่อยากให้ใช้วาทกรรมเพื่อทำลายการในทางการเมืองสิ่งที่สำคัญทุกคนต้องยอมรับกระบวนการยุติธรรมการนำข้อมูลไปบิดเบือนเพียงเพื่อให้เกิดประโยชน์กับฝ่ายตนมันเป็นแนวคิดที่ล้าหลังไปนายราเมศระบุ